นะ นี่ไปไหนอ่ะแม่ไปไหนนี่
ว่า วันนี้พวกจะกินอะไรดีอ่ะ
ไม่รู้ดิ
กินไข่ต้มดีไหม
ฮะ
กินไข่ต้มดีไหม
ต้ม
เพราะว่าพวกเราไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินแล้วอ่ะ
เฮ้ย กินเหมือนเดิมดิ
กินอะไรดีอ่ะ
เออน่า
อุ้ย
จะกินเหมือนเดิมอ่ะ
แล้วอะไรอะไข่ต้มผัดกะเพราผัดกะเพรา ผัดกะเพราเครื่องในไก่
ไม่เบื่อ
อุ้ย
รัตนา
จ้ะ
ฮะ
รัตนา
หรืออะไร
อืม
เดี๋ยวช่วยเจ๊ซื้อของกันได้ปะ
นะ
อืม
ฮะ
เอาไง
ช่วยเจ๊ซื้อของได้ไหม
เอาดีอ่ะ
ฮะ
อืม
มีตังค์ปะ
พวกเราไม่มีพวกเราไม่มีตังค์ซื้อข้าว
มาอุดหนุนสินค้าเจ๊หน่อย
เออได้ดิ
ไม่ต้องเป็นเรื่อง
ซื้อกินไง
พวกเราไปยืมคนคนหนึ่งกันไหม
ซื้ออะไรอ่ะ
เออเขาชื่ออะไรนะดิวจำไม่ได้อ่ะคือ
นะ
คือฟัน คือฟันหน้าเขาอ่ะมีแค่ฟันล่างส่วนฟันบนก็ไม่มีอ่ะ
ทำไม
เออ เขาเขาเขาชื่ออะไรนะ แล้วนะจมูกเขาก็แบนบานโอ้โหจมูกเขาแบบ
ไม่ใช่
ไปอื้อหือ
ไม่ใช่ อะไรอ่ะ นะ เฮ้ยเราก็ซื้อกินกันสองคนเราไง
แต่ไม่มีตังค์อ่ะต้องทำไงอ่ะ
นะ เฮ้ยเรามีเงินเก็บเรา เงินเรามีเป็นถังกลัวอะไรวะ
อี
เออ
เฮ้ยผมคิดว่าผมจะไปยืม
เออเงินเรามีเป็นถัง เดี๋ยวเราซื้อ
ผม ผมคิดว่าผมจะไปยืมคนคนหนึ่งแต่
เมื่อวานกินหวานเย็นไปโหถูกใจมากเลย
รอหวานเย็น
เมื่อวานนี้หวานเย็นถ้วยนึงโห น้ำหวานชื่นใจหาย
อืม น้ำหวานเย็นเจี๊ยบเลย
รอ รอกับข้าวเสร็จพอดีหนึ่งถ้วยพอดียืนกินกะไม่ได้กินรถเนี่ยยืนข้างๆอิ่มแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวผมต้องไปให้อาหารหมูโชคแล้วอ่ะ
ซื้อมาฝากป้า ทำไม
เออ
อะไร
ไอหมูหมูผมชื่อโชค
ไง
ผมต้องไปให้อาหารหมูแล้ว
อืม
เอ้ย เดี๋ยวผมก็ไปกินข้าวเสร็จปุ๊บผมจะไปให้อาหารหมู
เออ
ต้องไปให้อาหารหมูแล้ว
ฮะ ฮะ
ผมต้องไปให้อาหารหมูแล้ว
อะไร
ที่สิงห์บุรีผมต้องพอกินข้าวที่เพชรบุรีเสร็จปุ๊บผมก็จะขี่รถกลับไปที่สิงห์บุรีเพื่อไปให้อาหารหมู
ป้า
หืม
ทำอะไรอ่ะ เขาไปไหนกันหมดอ่ะ
นี่
บ้าเหรอ
ฮะ
เออ
ไม่เห็นมีใครตรงนี้ไปไหนกันหมดอ่ะ
ผมให้อาหารหมูเสร็จปุ๊บ
เออ
ป้านั่งอยู่คนเดียวแหละ
ก็จะกลับมาที่นี่
เออ
เขานั่งคุยกันนั่นไง
นะ
เออ
นั่งนินทาใครกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ
ป้า
แล้วก็
ไปฟังเขาไว้สิว่าเขานั่งว่าเรา
เออ เออ
แล้วผมก็ต้องไปหา
กันหรือเปล่า
ไม่ต้องพูด
เออ เออ
แล้วผมก็ต้องไปสถานีตำรวจด้วย
อ้าว เขานั่งว่าอะไรป้าหรือเปล่า
ไปหาคุณดนัย
ป้า ป้า
เรียกทำไม
อ้าวนั่งทำอะไร
เออ
ผมต้องไปที่สถานีตำรวจ
กันหรือเปล่าป้าก็ดูสิ
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้
เพื่อที่จะไปหาคุณดนัย
เออ
เอ๊ะไอ้ต้อมเป็นอะไรมากไหมต้อ
เพราะว่าคุณดนัยนั้น
เออ
เพราะว่าคุณดนัยนั้นไป
อืม
ป้า
อะไร
ไป
ทำไม
ป้า
รับซื้อหมูผิดกฎหมาย
รัตนา
บ้าดิ
ก็เลยโดนจับ
ใช่
ป้ารัตนา ป้ารัตนา
แต่ว่า ยังมีคุณมโนดอยู่แต่ก็ไม่สามารถคุณช่วยคุณนายได้
ป้า ป้ารัตนา
เรียกทำไม
ป้า
เขาเรียบร้อยกันเนี่ย
เรียบร้อยแล้วเห็นเขานั่งอะไรก็ไม่รู้
อุ้ยบัญชาการ
เจ๊ก็เรียกเอ๊ะเห็นป้านั่งเงียบๆไง กลัวป้าจะจำชื่อตัวเองไม่ได้ รัตนา ป้ารัตนา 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 ป้า
เดี๋ยวผมต้องไปที่สถานีตำรวจแล้ว
ป้ารัตนา
จะไปเรื่องอะไร
ไปหาคุณนาย
ป้ารัตนา
พี่
แล้วแล้วพี่โดนอะไร
พี่โนดเหรอ
ป้ารัตนา
เออ
พี่โนดก็ตอนนี้
ป้ารัตนา
เขา ลาออกจากสถานีตำรวจแล้ว
ควายดอง
เออเออ
อ่ะป้า
เพราะว่า
เดี๋ยวมึงตายแน่เลย
ไป
ป้ารัตนา
ช่วย ไปช่วย
ป้ารัตนาคนสวย
ไปช่วยให้อาหารหมูกับผมเขาก็เลยลาออก
ป้ารัตนา
ลาออกจากตำรวจ
ป้ารัตนาหน้าบูดหน้าบึ้ง
มามาเลี้ยงหมูแทนพี่โนดอ่ะ มาเลี้ยงหมูแทน
ป้ารัตนานั่งหน้าบูดหน้าบึ้ง บึ้งบึ้ง
ไข่ต้มปูปลาร้า
มึงบัญชาการป่านี้จะตายอัตโนมัติ
โอ้ย ข้าวผัดปลาทูชิโน่ ข้าวผัดใส่ชีส
เฮ้ยข้าวผัดเอสเปรสโซ่
โอ้ยข้าวผัดข้าวผัดเอสเปรสโซ่
เออเอสเปรสโซ่
โอ้ย
ยำคาปูชิโน่
โอ้
เออ เครื่องดื่มก็ยำปลากระป๋อง
เครื่องดื่มปลาป๋อง
ยายคะเปลี่ยนผ้าหน่อยค่ะ
อร่อยนะ
เออเออเออ
แล้วก็อะไรนะ
เดี๋ยวยายมานั่งอันนี้นะ
เดี๋ยวยังไงอย่าเพิ่ง
ไก่
อะไร
ไก่
เดี๋ยวพระก็จัดการ
แล้วก็อะไรนะ ไก่ทอดอเมริกาโอ้ย ไก่ทอดสิบดาว
เออ
โอ้ย
เอาไง
ไม่สิ เราพวกเราต้องไก่ทอดห้าสิบดาว ไก่ทอดปลาทูชิโน่ แล้วก็อะไรนะ
เออ ไข่เจียวห้าดาว
โอ้ยไข่ โอ้ยไข่เจียวห้าดาว
เออเออ
มันไม่มีไข่เจียวห้าดาวนะ
เอาก็ทำไม
มัน
จิตชนจิตจริง
เมนูเราไงไข่เจียวห้าดาว
มันมีแต่ไข่มันมีแต่ไข่เจียวสิบดาว
ชีวิตจริง
เออ
ไข่เจียว
ที่มาหลวงพ่อตา
เออ
แม่ตัวเองที่เรา
ไข่เจียว
โอ้ย กินนะข้าวผัดปลากระป๋อง
เออ
เอ้ย
เออ
เป็นไฟปลาทูกิโน่
เออ
โอ้ย อ่ากินอะไรนะ ไข่ต้มปูปลาร้า เฮ้ย เอาแต่คิดแต่ก็ไม่มีแต่ก็ไม่มีตังค์ซื้อ เอาแต่คิดแต่ก็ไม่มีตังค์ซื้อ
โอ้เป็นไงบ้างป้าโอ้ยทำอะไร
เจ๊ เห็นเจ๊แล้วสุข
เออเออเนี่ยไปนี่มา
ดีดีใจมาก
ไปเข้าห้องน้ำมาเพิ่งมาอยู่คนเดียวเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรเลย
คุยกับใครอะ
อยู่ในบ้าน
โอ้ยจะกินอะไรนะ
คุยใครเปล่าวันเนี้ย
ไม่ละเจ๊
เออ
ข้าวผัดปลากระป๋อง
ป้า วันนี้ป้าป้าอยากกินข้าวอะไร
ไม่เป็นไรละเจ๊
ข้าวผัดปูปลาร้า
เฮ้ยเราต้องไม่ใช่ ป้าเราต้องนึกเมนูก่อนวันเนี้ย
จะเอาข้าว
เจ๊กินข้าวหรือยังล่ะ
เออเมื่อวานนี้เป็นไข่เจียวห้าดาวไหม
ได้
ไม่
แล้วอะไรอีก
ไข่เจียวห้าดาวไม่มีมีแต่สิบดาว
เอาสิบดาวเหรอ
เออ
แล้วก็อะไร
คุณก็กินไปคนเดียวนะ
เมื่อวานไปเที่ยวไหนมา
เออแล้วก็อะไรอีกอ่ะ
ห้าดาวมีแค่ห้าฟองส่วนสิบดาวมีสิบฟองนะอร่อยแบบอิ่มด้วย
อืม อืม แล้วทำอะไรอีก
ไปเที่ยวไหนมา
อืมอะไรอ่ะ
ผัดผัดกะเพรา
โอ้ย
คาปูชิโน่
เออ ผัดกะเพราโวโทฮิโน่
เออ
เออ แล้วก็เฟรนช์ฟราย อเมริกา ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้นั่นอีกแล้วอะไรเนี่ยแล้วก็
เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายอเมริกา
อะไม่ใช่แล้วก็ไอ้น้ำเครื่องดื่มอะไรดีหวานเย็นอ่ะ
หวานเย็นก็เอาเป็นซื้อมือตัวแล้วกันนะ
หวานเย็นกินอะไรดีป้า
หวานเย็นก็เอาเป็น
ชอบกินหวานเย็นนะป้าชอบกินหวานเย็นนะ
อะไรก็ได้
เอาเป็นเออ
เออ
เจ๊ไม่เป็นไรไม่ต้อง
เหรอเฮ้ยมันต้องกิน
เอาเป็นน้ำสตรอเบอรี่
นึกถึง
นะป้า
อยู่บ้านกันอย่าง
ก็แล้วกันนะ
เออ
นี้ต้องเรียบร้อยไม่ต้องอะไรมากมาย
อืม หวานเย็น
หวานเย็นก็
หวานเย็นยำปลาป๋องเหรอ
เออก็น่าดีนะ
อะไรป้าโทษนะคะ
หวานหวานเย็นปลากระป๋อง
หวานเย็น
น้ำมนต์ที่มีสาสาเทียนได้ทำยังยังไม่ทันในในถังยังไม่ทันใช่ไหมคะ
มีป่ะมีมีหยดเทียนป่ะล่ะ
มีหยดเทียนละ
ไม่มีทีก็ไปได้
อ๋อค่ะ
อืม
เฮ้ยหวานหวานเย็นปลากระป๋องเหรอ
อืม
เฮ้ยมันจะอร่อยนะ
อืม
ก็คือ เอาน้ำแข็งมาใส่ปลากระป๋อง
อืม
เอาน้ำแข็งมาใส่ในปลากระป๋อง แล้วก็แช่ในตู้เย็นให้มันแข็ง
เอ่อ ต้มจืดโกโก้ ใช่ป่ะนะต้มจืดโกโก้
พูดถึงโกโก้
นะ เออ
อืม
แล้วอะไรอีกอะ
น้ำแข็งใส่ไข่
น้ำเค็มใส่ไข่เออเอามาป้าอร่อยนะ
เออ
เราเปลี่ยนแปลงกินบ้างไง
น้ำแข็งใส่ไข่
จ้ะเจ๊ก็ต้องกินกันไปเลยนะ
เปลี่ยนแปลงเมนูอาหารบ้างไงใช่ป่ะ
อืม
เออ
เจ๊พูดจา
ใช่
ดี
แล้วก็
ชนเผ่าเผ่า
ป้า
จ้ะ
ซื้อแล้วมาฝากพี่แบมด้วยมาแบ่งพี่แบมด้วย นะ
เจ๊ความคิด
ที่พูดมาเนี่ยมันยังแต่เรายังไม่เห็นปัจจัยเลยนะป้า
เจ๊ความคิดดี
แล้วก็
ป้าเรายังไม่เห็นเงินเลยว่าจะไปทำเนี่ยจะเอาเงินไหนทำ
ป้า อย่าหัวเราะร้อนๆอยู่ด้วยอารมณ์ไม่ดี
นะ
อ้าว
เออ
อ้าวทำไมงั้นล่ะป้า
โอ้โห มีคนโทรมาทวงตังค์อ่ะว่าป้ารัตนายิ้มมาเมื่อวานไปเที่ยวกัน
เจ๊มันแต่งเรื่องโดย
อ้าว ป้า
แล้วไปยืมตังค์
เดี๋ยว
อัตโนมัติ
เขาอ่ะไม่ยอมจ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวานนี้ป้าไปเอาเงินพี่แบมมาเหรอ
ไปสั่งอะไรไม่รู้กินอ่ะ
ไม่เคยยืมเงินใครเลยฉันน่ะนะ
เออเอา
โอ้โห
ชีวิตงดงามนะพระสงฆ์ก็คุยกับตำรวจ
โหกำลังนึกเมนูอยู่พี่แบมเนี่ย
งดงามอะไรไม่ต้องมานึกกับเมนูเมนูอะไรของ
ไว้เยอะนะ เจ๊ดูมันพูดนะ
จะมาเอาตังค์ไปทำกินนี่ไง
ป้าอะ ป้าไปจ่ายเขาก่อนเถอะ มาคุยอวดร่ำอวดรวย
เอ้ย ไอ้ตำแหน่งเรื่องนี่พระก็สาปแช่ง
แช่งใคร
แช่งมึงนี่แหละ
ป้าทำไมเขาพูดอย่างนี้วะ
เนาะ
โอ้เมื่อวานเราก็
เนี่ยก็โทรมา
พระจัดสรรในบ้านหนูไง
แล้วต้องโกหกเขาว่าป้ารัตนาไม่อยู่
ใช่เมื่อวานคุณหมอฟ้าก็ซื้อให้เรากินเมื่อวานเราไม่
รู้
นะ
ได้จ่ายอะไรเลย
ชีวิตจริง คุณพ่อสถานคุณแม่สะอิ่งศักนิน
เงียบเงียบเถอะฟัง
เออ
รัตดาวาสนาดาในยมาโนดรัตนาวัฒนาใสลุง
มั่งฟังคนอื่นเขาพูดมั่ง ฟังคนอื่นเขาพูดมั่งป้าพูดอยู่คนเดียวแหละ
ก็มึงเป็นควายไม่ใช่บ้านกูอะ
เจ๊เริ่มโมโหแล้วนะ
เออป้าป้าตัวอย่าง
เจน
แล้วหัวเราะอีกหัวเราะอีกก็โทรมาทวงตังค์ยังหน้าลื่นเลย
เริ่มโมโหแล้ว เขาบอกอากาศร้อน อากาศร้อนก็เริ่ม
เออมึงพูดไปเถอะเดี๋ยวพี่โนดจะมากับปืน
ป้าจ๋า
เออเออเอา
ตำรวจเยอะเลย
ป้าจ๋าผมอยากกินข้าวผัดปูปลาร้า
ป้าก็เขาบอกว่าป้าไปเอาเงินมาเฮ้ยเมื่อวานนี้ป้าเราไม่ได้จ่ายอะไรเลยนะเมื่อวานเนี่ย
เออ อามลองคิดดีๆด้วยว่าป้า
เจ๊
ไม่เมื่อวานนี้พี่แบมเราไม่ได้จ่ายอะไรเลยนะเป็นคุณหมอฟ้า
ไปเอาตังค์มาป่ะ
เสมอต้นเสมอ
ไม่ใช่แกต้องไปไปยืมแกต้องไปไปยืมใคร
เลี้ยงให้เราเมื่อวานเนี่ยเกือบพันน่ะเจ็ดร้อยกว่าบาทน่ะส้มตำ ไก่ย่าง
แกเข้าห้องน้ำข้างนอกไหม
เออ
ตังค์ก็ไม่ใช่ค่าค่าห้องน้ำเขาว่าเข้าห้องน้ำตามปั๊มไหม
ไม่รู้เมื่อวานฟรีอ่ะ
มึงไม่ต้องมาแต่งเรื่องเลยเดี๋ยวพระก็
น้ำไฟแอร์
รู้เลยว่าแต่ง
เอาเท้าเขี่ยมึงอะสุด
อุ้ย
ออกจากบ้านนี้ไปเลย
แกก็ออกไปแล้วเนี่ย
โอ้ย
ไปเลย
อุ้ยเมื่อวานเขาสนุกนะเขาเล่นน้ำสไลเดอร์ลงมาจากข้างบนโอ้โห
โอ้
สองรอบอ่ะ โอ้โหเก่งอ่ะสอนน้องตีอาบว่ายน้ำอ่ะ
โอ้ย
เรารู้วิธีจริงบ้านเราหมด่
ใช
แล้วแล้วไม่ช่วยอะไร
โอ้ป้า
จากนินรัตดาวัฒนาดาในยมาโนดรัตนาวัฒนาใส่
ป้าเลย เอามาอีกแล้ว มา
โอ้ย
ลุง
อีกแล้ว
นี่
ไม่แล้วไม่แล้ว
ตื่นขึ้นมาสักเนื้อตา
ไม่รู้ว่าอยู่เขาอยู่บ้านเขาเขาจะรู้กันบ้างว่าหมดนะพวกเนี้ยนะ
น่ารำคาญ
มากี่ปี
มาทุกวันเลย
เออ
กี่ชาติแล้ววะ
มาวันหลายรอบ
พูดไปเถอะคนที่ไม่ใช่อ่ะ
เออเออ เออเป็นไง
น่ารำคาญจริงเลย
เป็นไงเป็นไง
เจ๊เนี่ยนะ
มากี่ปีกี่ชาติก็ยังไม่
พระดลจิตใจ
เออ
หยุดเลย
เรา
ใช่ใช่ป้าเขาพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ยายต้อย
ป้า
ให้เสมอต้นเสมอปลายกัน
ป้าพี่แบมเขาอยากไปเล่นน้ำมั่งไงเขาอิจฉาป้าไงเพราะป้าเล่นสไลเดอร์ลงมาไงพี่แบมยังไม่
ยายต้อยคาปูชิโน่
เจ๊
เคยขึ้นไง
พูดรถเมย์พระก็รู้เรื่อง
เออนะ เออเห็นไหมเนี่ย
หนูนะเป็น
พี่แบมเขาอยากเล่นไง
ยาย
น้อง
แล้วนี่ป้า
ลูกคุณพ่อสถานคุณแม่สะอิ่ง
ยาย
เออ
ยาย ยาย
ไม่ต้องมาเรียกยายแล้วไอ้ควาย
เครื่อง
อ้าว
เรียกยายก็ไม่ได้
ยายแล้วก็แทกด้วยเจ๊
อืม เรียกยายแล้วมากระแทก
งั้นก็ป้า
เดี๋ยวพี่โนดก็
อีก
ป้า
มาชีวิตจริงเนี่ย
กระแทกเสียงอีกเดี๋ยวเหอะ
ป้าจ๋าป้า
อืมได้ป้าจ๋าแล้ว
ป้าจ๋า
อาจ๋า
แล้วเรียก
ป้าจ๋าก็มองยายก็มองให้เรียกอะไรดีเนี่ย
เดี๋ยวพี่โนดก็มา
แล้วเรียกป้าจ๋าได้เปล่า
อามันเรียกไม่ถูกแล้ว
รัตนาค่ะ
แล้วเรียกป้าจ๋าได้เปล่า
ไม่ต้องมาเรียกพระสงฆ์ก็สับเลยนะทางบ้านเหนือบ้านใต้รู้
เรียกป้าจ๋าได้เปล่า
เหนือบ้านใต้ก็รู้กันหมดเลย
งั้นงั้นก็เรียกว่าพี่ต้อยอะ
จ้าจ้า
พี่
อาบสักครึ่งถังก็ได้เขาก็กินด้วย
พี่ต้อย พี่ต้อย
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องเรียกเลย
ได้ไหม
ไม่
เออไม่ต้องเรียก
เงียบไว้
ได้อีก
เลยเงียบไว้เออเออ
เห็นชื่อแล้วใช่ไหม
ยายก็ไม่ได้ป้าก็ไม่ได้
วันนี้เห็นอารมณ์ดีนัดผู้ชายไหมเหรอ
อ้าว
แต่งเรื่องไปปาก
ป้าบอกเลยวันนี้เราต้องรับ
เมื่อคืนก็ไปเด็ก
ปาก
แขก
ผู้ชาย
ไม่ดี
ให้
มา
เจ๊เจ๊
เออเราต้องรับแขก
ผมเห็น
ดีเสมอ
ให้อาจารย์หมอ
ด้วย
ต้นเสมอปลาย
วันเนี้ย
หรือว่าส่ง
พระกระจัดสรร
ใช่เนี่ยยากโอ้โหฟังก็เครียดนะเนี่ย
หนูรู้เลยแม่หนูชื่ออะไรพ่อชื่ออะไรพี่สาว
เออ
ดีดีทำเป็นดีกันใหญ่เดี๋ยวก็ตบกันนะ
พี่ชายชื่ออะไร
เห็นตบกันทุกวัน
เอาว่านะ
ให้เราตบกัน
เอานะ โอ้โหไม่
ดีกันใหญ่ว่างี้
เออไม่มีนะป้าเนอะ
เมื่อวานก็ไปเด็กผู้ชายมานะ
พี่แบมต้องรู้เลยนะเขาเป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อย
เออ
นี่แหละ
เจ๊จุกก็เย็บผ้าเจ๊วัฒนาขาของขาย
นี่ไหมรู้ดีเนี่ย
ไม่จริงหรอก
ข้างล่างเลี้ยงหมูข้างบนขายของ
ไม่จริงหรอก
เออแล้วพี่โน่ก็เป็นตำรวจด้วยใช่ไหมป้า
เออ
จริง
เออเป็น
นี่เจ๊
โอ้
ไงเ
ก็พูด
ย
ป็นไง
จริงอ่ะ
ขบวนเลี้ยงหมูข้างล่างขายของ
หนูจะสรรเสริญเจ๊
เออใช่
หมู
มากนะ
เนี่ย
เพี้ยงมาเต็มร้านหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวคนก็มากันเนี่ยเขารู้
เนี่ย ดูเด็กพี่แบมมาพูดอย่างเงี้ยเราเครียดนะป้าเนอะ
เขารู้
ใช่เพราะเรามาอยู่หน้าบ้านเราไม่ได้นั่ง
จิตใจในบ้านนี้ดีไง
หายใจที่มันวันหนึ่งเรารับต้องรับแขกให้อาจารย์หมอก่อนอาจารย์หมอจะมาใช่ไหม ป้าต้องบอกแขกให้นั่งคอยก่อนนะคะใช่ไหม
หนูนะเจ๊พูดถูกต้องเลยศักนินรัตดาวัฒนาดันในมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
ใช่ไหม เออก็เนี่ย โอ้โห แล้วพี่แบงค์มาพูดอย่างเงี้ยเราไม่เข้าใจอ่ะเรา เครียดแทนอ่ะป้าคิดดูดิ
เดี๋ยวก็มากันเต็ม
พี่รัตนา
จ๋า
อ่ะไม่เรียกพี่แล้วอ่าเป็นไงล่ะ
ป้ารัตนา
จ๋า
อืม
ยายรัตนา
ยาย
เออไม่ต้องนะ เราเป็นพยาบาลนะพระสงฆ์รู้เรื่องหมด
มาเรียกป้าเรียกพี่ค่ะ
ยายห้ามเรียกนะเว้ย
พี่
เออยายห้ามเรียก
พี่ต้อย
เออยายห้ามเรียก เออ
ให้ดูหน่อย
รู้
ยายต้อย
รู้ชีวิตจริงหมดแล้วนะ
ยาย
เพราะว่าบ้านใต้ที่เป็นตำรวจเพื่อนพี่โนดนะมาคุยกับเราเยอะเลย
ยายต้อย ยายต้อย
คนที่ไม่ใช่เขาก็สับ
ยายต้อยยายต้อย
อืม
ยายต้อย
เรียกทำไม
มันก็ได้เลย
เรื่องที่หมูป้านะ
แล้วไม่ให้ แล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
ไป ไปกินต้นกล้วยหน้าบ้านผมอะยังยังไม่เคลียร์เลยนะ
มันแต่งเรื่อง
เออมันชอบแต่งเรื่องเด็กพวกเนี้ย
เจ๊เป็นคนชีวิตจริงมาดำเนินการเช่นนี้นะ
ยังไม่เคลียร์เลยนะป้า
ไม่เข้าใจอ่ะเด็กพวกนี้
พระดลจิตใจให้หนูกับเจ๊
ป้า
เบื่อมันชอบแต่ง
รู้ดีกัน
ยังไม่เคลียร์เลยนะ
เรื่องอ่ะป้า
ไม่เคลียร์หรอกเดี๋ยวพี่โนก็ยิงมึง
เรื่องที่ป้าปล่อยหมูป้ามากินต้นกล้วยหน้าบ้านผมอะ
เอ้ยหน้าบ้านมึงคนแถวนี้จะยิงมึงกันโดย
อืม
ป้าคุย
อัตโนมัตินะ
เออ
กันเบาๆนะคะข้างบ้านเขารำคาญ
แล้วหมูป้าก็มาข่มขืนหมาผมด้วยอะ
มึงก็เงียบเบาๆบ้านกูนะอีควายดอง
เนี่ยฉันอยู่บ้านฉันนะ
ป้ายังไม่เคลียร์เลยนะ
เอ้ยบ้านมึงเหรอเดี๋ยวตำรวจก็มา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุยกับเพื่อนบ้านสองคน
เดี๋ยว
ป้าอยู่บ้านตัวเองคุยกัน
เออ
เจ๊ชีวิตจริงอยู่รัตนาหอลี
เบาๆ
เออใช่ป้า
เจ๊จุกยุทธนาดานายมาโนรัตนาวัฒ